ครับวันนี้ทาง กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับได้ มีคำสั่งนะครับให้ ตั้งคณะ ทำงาน สืบสวนสอบสวนนะครับกรณีที่ คุณ อัจฉริยะนะครับกับกลุ่มภาคประชาชนได้มาร้อง ให้ทาง กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ เรื่องเกี่ยวกับมีกลุ่มบุคคลนะครับ ที่มีการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมในการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อดำเนินการ สืบสวนครั้งนี้นะครับ ซึ่งการสืบสวนครั้งนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับคดีหลักแต่อย่างใดนะครับเป็นเรื่องที่ ตามร้องขอว่ามีกลุ่มบุคคลที่บิดเบือน นะครับในกลุ่ม ในการกระทำ ในครั้งนี้ว่ามีการบิดเบือนหรือมีการสร้างพยานหลักฐานเท็จต่างๆหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่ง ในวันนี้นะครับทางคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับ ที่คำสั่งที่108ครับ2568นะครับ จะได้ประชุมคณะทำงานว่าเราจะดำเนินการอย่างไรนะครับ
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
และมี ข้อมูลข้อเท็จจริงอย่างไรนะครับซึ่ง ในสัปดาห์หน้านะครับเป็นต้นไป เราจะเชิญ กลุ่มของคุณอัจฉริยะ และกลุ่มภาคประชาชนเนี่ย มาให้ข้อมูลข้อเท็จจริง ในเรื่องที่ร้องเข้ามาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ เพื่อที่ให้ มีข้อมูลว่าเป็นอย่างไรนะครับเราจะได้ดำเนินการ ต่อไปนะครับซึ่งวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่มีการเปิดคดีนะครับ ครับผม
ทีนี้การข้อมูลที่จะมาพูดคุยกันในกลุ่มคณะทำงานนะคะท่านเราต้องเอาสิ่งที่ได้สอบปากคำพยานก่อนหน้านี้มาพูดคุยกันไหมคะหรือว่าไป
เป็นพยานในกลุ่มเดียวกันนะครับที่ร้องมาครั้งแรกนะครับที่ร้องมาที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ เราก็ได้สอบข้อเท็จจริงไปเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็อยู่ในขั้นตอนที่ จะสรุปข้อเท็จจริง เสนอไปตามลำดับชั้นต่อไปนะครับ แล้วก็ข้อเท็จจริงในเรื่องเดียวกันเนี่ยก็ มีประเด็นเพิ่มเติมในกลุ่มผู้ร้องที่เขาร้องมาอีกประเด็นหนึ่งเรื่องการ กล่าวหามีการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมในครั้งนี้นะครับซึ่งทางเราก็จะทำไปในกรอบอำนาจหน้าที่นะครับ ที่ไม่ไปกระทบกับเรื่องที่อยู่ในชั้นศาล แต่อย่างใดนะครับ ระหว่างนี้ก็รอทางคุณอัจฉริยะและก็ คณะที่ เกี่ยวข้องเนี่ย ได้มาให้ข้อเท็จจริงนะครับซึ่ง ในกระบวนการดังกล่าวเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะครับคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ย จะดำเนินการประชุมนะครับแล้วก็แบ่งหน้าที่กันทำ โดยที่เราเน้นหนักไปเรื่องของ กระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่เราจะดำเนินการนะครับ ก็เราก็ได้แต่งตั้งคณะ เจ้าหน้าที่ดีเอสไอนะครับ จากส่วนบริการแผนที่นะครับส่วนวิเคราะห์ข่าวนะครับ ส่วน ปฏิบัติการพิเศษคุ้มครองพยานส่วนกฎหมายนะครับ แล้วก็เจ้าที่ของเราที่ มีความรู้ทางด้าน นิติวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็ มีเจ้าที่เราที่มีความรู้ทางด้าน ท่านหมอนะครับเนื่องจากเราได้ตรวจสอบแล้วมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการตรวจ ผลตรวจนิติเวชนะครับเรื่องของมีเลือดออกที่กกหูนะครับทั้งสองข้าง แล้วก็มีตัวยา บางตัวนะครับที่เราสงสัยอยู่ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มต่างๆนะครับอันนี้ก็จะดำเนินการเบื้องต้นที่ทาง ผู้ร้องได้ส่งมาเบื้องต้นครับ
ท่านครับบอกว่าจะมีการจำลองใหม่เกิดขึ้นอีกครั้งโดย DSI เป็นเจ้าภาพอันนี้มีจริงไหมครับ
คืออย่างนี้นะครับ ในการดำเนินการครั้งนี้เราใช้กระบวนการนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนะครับผอ.ไกรศรีที่อยู่ทาง ข้างขวาผมนะครับ ทั้ง เราจะมีการใช้เลเซอร์สแกนเนี่ยในการตรวจลำน้ำ ตั้งแต่จุดเรือเริ่มต้นนะครับจนถึงจุดเรือสิ้นสุดเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับเพื่อที่จะ ดูว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ซึ่งการจำลองทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยก็จะใช้ ส่วนบริการแผนที่ของ DSI ในการดำเนินการนะครับ นอกจากนี้นะครับ เราได้ประสานทางพนักงานอัยการนะครับเพื่อที่จะ ทำความร่วมมือ ทางอาญานะครับในการที่จะ ส่ง หลักฐานบางอย่างที่ได้มาเนี่ยไปตรวจที่ต่างประเทศ แล้วก็ไปเก็บรวบรวมข้อมูลที่ต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือข้อมูลทาง GPS ต่างๆเนี่ย เราจะไปเก็บหลักฐานที่ต้นทางเพื่อให้ทางต่างประเทศเนี่ย ได้ช่วยเหลือนะครับในการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆรวมทั้งเราจะเชิญ ผู้เกี่ยวข้องที่มีความรู้ทางด้านนิติวิทยาศาสตร์นิติเวชเนี่ยมาช่วยในการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็มีส่วนต่างๆที่จะเกี่ยวข้องที่เราจะดำเนินการต่อไปครับวันนี้ก็เบื้องต้นนะครับที่เราคุยกันเบื้องต้นนะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะประชุมคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนว่า จะดำเนินการอย่างไรบ้างแล้วก็จะแบ่งหน้าที่กันทำนะครับโดยที่สัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะเชิญผู้ร้องนะครับมาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่าเป็นอย่างไรนะครับนอกจากนี้ ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษโดยคณะของตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยและคณะพนักงานสืบสวนเนี่ย ได้เก็บข้อมูลนะครับไม่ว่าคลิปต่างๆที่เกิดขึ้นในโซเชียลทั้งหมดแล้วเนี่ย มาวิเคราะห์นะครับแล้วก็มาพิสูจน์ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่า คนที่นำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยทางสื่อโซเชียลเนี่ยมีหลายคนนะครับที่นำเสนอเข้าไปเนี่ย แล้วมีการบอกว่าเป็นคนที่จัดทำขึ้นถ่ายภาพขึ้นเนี่ย เราจะพิสูจน์ทั้งหมดเพื่อให้สังคมได้รับรู้ว่าข้อเท็จจริงเกิดขึ้นเป็นอย่างไรครับ
ตัว GPS เรือหรือว่าตัวภาพนิ่งที่ปรากฏว่ามีการคล้ายการตัดต่ออย่างนี้เราต้องเอามาตรวจสอบ
เราจะ นำข้อมูลจากผู้ร้องนะครับทั้งหมดเนี่ย ที่จะนำเข้าสู่สำนวนการสืบสวนเนี่ยนะครับมาใช้นะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ในคณะทำงานของเราทั้งหมดครับ
ต้องบอกว่าในช่วงสัปดาห์หน้าค่ะทาง DSI จะลงพื้นที่ไป ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ยังครับเราจะเรียกพยาน ที่คุณอัจฉริยะพร้อมกับกลุ่มนะครับให้ข้อมูลข้อเท็จจริงก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ข้อมูลข้อเท็จจริงที่ถูกต้องทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วเราก็คงจะไปจำลองสถานการณ์ ตามลำน้ำเจ้าพระยาทั้งหมดครับ
จะเป็นการจำลองโดย DSI เองล่องเรือเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ DSI จะทำเองทั้งหมดเลยครับต่อไปครับ ที่ทาง DSI มีนะครับแล้วก็เราก็จะประสานงานความร่วมมือกับ ภาคเอกชนนะครับที่มีเครื่องมือที่จะมาตรวจสอบความถูกต้องนะครับเพราะว่า เราต้องให้ความเป็นธรรมของทุกฝ่ายนะครับข้อมูลทุกอย่างเนี่ยต้องได้มาอย่างถูกต้องนะครับเพื่อที่จะทำให้ปรากฏข้อเท็จจริงเกิดขึ้นทั้งหมดครับ
คำว่าจำลองเองดังกล่าวค่ะจะเหมือนกรณีที่อาจารย์ปานเทพทำไหมคะที่ว่าต้องมีคนไปนั่งท้ายเรืออะไรแบบนี้ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราต้องสอบข้อมูลข้อเท็จจริง พยานที่จะมาให้การทั้งหมดก่อนว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะมีการสรุปแล้วก็ จะสามารถที่จะดำเนินการอย่างไรบ้างครับ